สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง World Food Gen Z วันนี้ผมขอพาทุกคนไปพบกับเมนูที่อาจจะดูธรรมดา แต่รับรองว่าเรื่องราวของมันไม่ธรรมดาแน่นอน มันคือเมนู Bacalhau à Brás หนึ่งในจานปลาคอดที่ขึ้นชื่อที่สุดของโปรตุเกส ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าตาของมันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกถึงเบื้องหลัง ที่อาจจะทำให้คุณต้องมองเมนูนี้ใหม่ไปตลอดกาล ว่ากันว่าในยุคหนึ่ง เมนูนี้คือความลับที่ถูกเก็บงำไว้ในลิ้นชักของกาลเวลา และวันนี้เราจะมาเปิดลิ้นชักนั้นพร้อมกัน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมอาหารที่ดูเรียบง่ายจานนี้ ถึงกลายเป็นตำนานที่ผู้คนทั่วโลกต่างหลงรัก ถ้าคุณอยากจะค้นหาคำตอบนี้ไปกับผม เตรียมตัวให้พร้อม แล้วกดติดตามช่องเราไว้เลยครับ เพราะเราจะเริ่มต้นการเดินทางสู่ใจกลางของความอร่อย และความทรงจำที่สาบสูญไปพร้อมกัน เรื่องราวของเราเริ่มต้นที่กรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ณ ย่านไบโรอัลโต ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและร้านค้าเล็กๆ มากมาย ในยุคนั้นมีเจ้าของร้านเหล้าหรือโรงเตี๊ยมคนหนึ่งนามว่าบรัส ซึ่งในตอนแรกเขาก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่ทำอาหารง่ายๆ ขายให้ลูกค้าในร้าน แต่วันหนึ่งมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เขาต้องคิดค้นเมนูใหม่ๆ ที่แตกต่างออกไป เพื่อให้ร้านของเขามีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร เขาเริ่มทดลองนำส่วนผสมที่มีอยู่ มาผสมผสานกันอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งในยุคนั้น ปลาคอดดองเค็ม บากาเฮา ถือเป็นวัตถุดิบสำคัญและเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของอาหารโปรตุเกสอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครเคยคิดที่จะนำมันมาผสมกับมันฝรั่งทอดเส้นเล็กๆ และไข่ไก่แบบนี้ ความคิดนี้จึงเป็นเหมือนความกล้าหาญที่นำไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญ นี่จุดเริ่มต้นที่น้อยคนนักจะรู้ว่าเมนูที่เราเห็นกันในวันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญ แต่เกิดจากความพยายามในการสร้างสรรค์ของชายที่ชื่อบรัสคนนี้ ก่อนที่เราจะไปต่อในส่วนของเรื่องราวที่น่าสนใจ มาดูส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเมนูนี้กันก่อนครับ หนึ่งในนั้นคือมันฝรั่ง แต่ไม่ใช่แค่มันฝรั่งทอดแบบทั่วไปนะ แต่เป็นมันฝรั่งทอดแบบเส้นเล็กๆ หรือที่เรียกว่า shoestring fries ความพิเศษของมันคือมันถูกทอดจนกรอบนอกนุ่มใน และเป็นตัวช่วยที่ทำให้อาหารจานนี้ มีมิติของรสสัมผัสที่แตกต่างจากเมนูปลาคอดอื่นๆ ลองจินตนาการถึงความกรอบเบาๆ ที่ผสมผสานเข้ากับเนื้อปลาคอดนุ่มๆ มันคือความลงตัวที่เหนือความคาดหมาย และนี่คือความลับข้อแรกที่บราสค้นพบ มันไม่ใช่แค่การเลือกวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหาร แต่เป็นการเลือกวัตถุดิบที่สามารถสร้างประสบการณ์ในการกินที่น่าจดจำให้กับลูกค้าของเขา ซึ่งในยุคนั้นมันคือความแปลกใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนเลย และนี่คือสิ่งที่ทำให้เมนู Bacalhau à Brás กลายเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา วัตถุดิบหลักที่สำคัญที่สุดของเมนูนี้แน่นอนว่าก็คือ ปลาคอดดองเค็ม หรือบักกะลาอู ซึ่งกว่าจะนำมาทำอาหารได้ มันต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนมาก เริ่มจากการนำปลาคอดไปแช่น้ำเพื่อลดความเค็มเป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง และต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพื่อให้ปลาคอดมีความเค็มที่พอดี ไม่เค็มจนเกินไป ขั้นตอนนี้เป็นเหมือนการลบความทรงจำของความเค็มที่ติดมากับปลาคอดออกไป แล้วแทนที่ด้วยความนุ่มนวลและรสชาติที่แท้จริงของมัน และหลังจากนั้นก็นำมาต้มให้เนื้อปลาเปื่อยนุ่ม แล้วนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งนี่คือเคล็ดลับที่ทำให้เนื้อปลาคอดสามารถผสมผสานเข้ากับส่วนประกอบอื่นๆ ได้อย่างลงตัว คุณคิดดูสิว่ากว่าจะมาเป็นเมนูนี้ได้ ต้องใช้ความอดทนและความใส่ใจในทุกขั้นตอนมากขนาดไหน มันเหมือนกับการปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของปลาคอด ให้เปล่งประกายออกมาอีกครั้ง หลังจากที่มันถูกเก็บซ่อนไว้ในเกลือเป็นเวลานาน เมื่อเราได้เตรียมมันฝรั่งทอดและปลาคอดฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ เริ่มจากการนำหอมใหญ่และกระเทียมมาผัดในน้ำมันมะกอกจนหอมและนิ่ม นี่คือการสร้างฐานของรสชาติทั้งหมดให้กับเมนูนี้ ความหอมหวานของหอมใหญ่ที่ผัดจนสุก จะช่วยเสริมรสเค็มของปลาคอดให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ลองจินตนาการถึงกลิ่นหอมๆที่ลอยออกมาจากกระทะ มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้คิดถึงบรรยากาศในร้านอาหารเล็กๆ ที่อบอุ่นและเป็นกันเองในโปรตุเกส มันไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่มันคือการสร้างกลิ่นอายของวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านจานอาหารในทุกๆคำที่คุณได้ลิ้มลอง และนี่คือการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในเมนูนี้ มันคือความลับของรสชาตินิยม ที่เจ้าของร้านชื่อบราสได้สร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยความตั้งใจให้มันเป็นอาหารที่เข้าถึงง่าย แต่มีรสชาติที่ลึกซึ้งและน่าประทับใจ และนี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนวัตถุดิบธรรมดา ให้กลายเป็นเมนูในตำนาน เมื่อเราผัดหอมใหญ่และกระเทียมจนได้ที่แล้ว เราจะใส่ปลาคอดฉีกลงไปผัดให้เข้ากัน และหลังจากนั้นก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ คือการใส่มันฝรั่งทอดเส้นเล็กๆ ลงไปผัดพร้อมกัน และไฮไลท์ก็คือการใส่ไข่ไก่ที่ตีแล้ว ลงไปอย่างรวดเร็วและคลุกเคล้าให้เข้ากันทั้งหมด ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วและระมัดระวัง เพราะถ้าไข่สุกเกินไป มันจะกลายเป็นไข่คนธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าทำได้ถูกวิธี มันจะกลายเป็นเหมือนซอสที่คลุกเคล้าไปกับทุกส่วนประกอบทำให้เมนูนี้มีความนุ่มนวลและชุ่มฉ่ำที่ไม่เหมือนใคร และนี่คือจุดที่ทำให้ Bacalhau à Brás แตกต่างจากเมนูปลาคอดอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง มันคือการปลุกชีวิตให้กับวัตถุดิบทั้งหมด ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ เป็นเหมือนการเล่าเรื่องของวัตถุดิบแต่ละชนิดที่มาบรรจบกันในกระทะเดียว When you're done, it's time to plating the dish. ครับ เมนูนี้จะถูกตกแต่งด้วยมะกอกดำและผักชีฝรั่งสับละเอียด ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มสีสัน แต่ยังเพิ่มรสชาติและความสดชื่นให้กับเมนูนี้ด้วย มะกอกดำให้รสเค็มอ่อนๆ และผักชีฝรั่งก็ช่วยตัดความเลี่ยนได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญคือ มันทำให้เมนูนี้ดูน่ากินขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยล่ะครับ ในฐานะนักชิม ผมบอกเลยว่ารายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละที่ทำให้อาหารแต่ละจานมีความพิเศษและน่าจดจำ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคน อาหารแต่ละจานมีเรื่องราวของมันเอง ไม่ใช่แค่เพียงวัตถุดิบที่นำมาปรุง แต่รวมไปถึงความตั้งใจ ความใส่ใจ และวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดผ่านรสชาติและสัมผัส และนี่คือเรื่องราวของ Bacalhau à Brás ที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับได้ค้นพบความทรงจำที่ถูกลืม ของเจ้าของร้านบราสในอดีต และผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ลองชิม ก็จะได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้เหมือนกัน ในปัจจุบันนี้ Bacalhau à Brás กลายเป็นเมนูยอดนิยมที่ไม่ใช่แค่ในโปรตุเกสเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วย และร้านอาหารหลายแห่งในลิสบอนและปอร์โต บางก็มีเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้ อย่างเช่นร้านดังในลิสบอนอย่างลอเรนตินาโอเรโดบากาเลาหรือร้านอากาซาโดบากาเลาที่เชี่ยวชาญด้านเมนูปลาคอด โดยเฉพาะส่วนในเมืองปอร์โตก็มีร้านอย่าง Cantina สามสิบสอง หรือกุนโตเอาบากาเลาที่เป็นร้านแนะนำจากมิชลินไกด์ซึ่งแต่ละร้านก็มีสไตล์และเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความพยายามในการรักษาต้นตำรับ และเรื่องราวของเมนูนี้ไว้ไม่ให้สูญหายไปกับกาลเวลา และนี่คือสิ่งที่ทำให้เมนูนี้ยังคงเป็นที่รักของผู้คนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าที่ผูกพันกับเมนูนี้มาตั้งแต่เด็ก หรือจะเป็น Gen Z อย่างพวกเราที่เพิ่งได้ทำความรู้จักกับมัน การเดินทางของเราใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วครับ แต่ก่อนจะจากกัน ผมอยากจะชวนทุกคนมาคิดตามกันสักนิด ว่า Bacalhau à Brás ไม่ใช่แค่จานอาหาร แต่เป็นเหมือนการเดินทางย้อนเวลาไป สู่ยุคที่ทุกอย่างเรียบง่ายแต่เป็นไปด้วยความตั้งใจ มันคือการบอกเล่าเรื่องราวของบราส ชายผู้ที่กล้าจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากวัตถุดิบที่มีอยู่ และมันคือการที่เราได้ปลดล็อก ความทรงจำที่ถูกลืมของเมนูนี้ ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และในฐานะ Gen Z อย่างพวกเรา ผมเชื่อว่าเราสามารถเรียนรู้จากเรื่องราวเหล่านี้ได้ ไม่ใช่แค่เพียงการรับรู้เรื่องราวในอดีต แต่เป็นการนำมาปรับใช้ในปัจจุบันของเราเอง เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากสิ่งที่มีอยู่ได้ เพียงแค่เรามีความกล้าที่จะลงมือทำเหมือนกับบราสในอดีต และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ค้นพบในวันนี้ และผมหวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจจากเมนูนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ และในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่ความมืดมนของอดีต ได้ถูกส่องสว่างด้วยความเข้าใจที่กระจ่างแจ้ง เราได้เรียนรู้ว่า Bacalhau à Brás ไม่ได้เป็นเพียงแค่จานอาหาร แต่เป็นเหมือนประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต เป็นหลักฐานของการเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการของวัฒนธรรมอาหารโปรตุเกส มันคือบทเรียนที่สอนให้เราเห็นถึงคุณค่าของการสร้างสรรค์ และความกล้าที่จะลองผิดลองถูก และเมื่อคุณได้ลองชิมเมนูนี้ในครั้งต่อไป ผมหวังว่าคุณจะไม่ได้แค่รับรู้ถึงรสชาติที่อร่อย แต่คุณจะรับรู้ถึงเรื่องราวและจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในทุกๆคำด้วยครับ และนี่คือ The Dawn of Enlightenment ที่ผมอยากจะมอบให้กับทุกคนในวันนี้ ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้คุณได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามการเดินทางของพวกเราชาว WFG ต่อไปนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และคอมเมนต์บอกผมหน่อย ว่าคุณอยากให้ผมพาไปเปิดตำนานอาหารจานไหนต่อใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ